สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยเร็ว
ครับผมอันนะครับผมรับบทเป็นเมคินครับ
ครับผมสแตมนะครับรับบทเป็นปกป้องครับ
เดินทางมาถึง อี พี ท้ายๆแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว แฟนๆจะได้เห็นอะไรในตัวละครของ เมคิน
อ่าผมว่าก็จะ
กับ
โอเค
ปกป้องกันบ้าง
อืมผมว่าก็จะได้เห็นความ อีกด้านหนึ่งอีกหลาย ๆ ด้านของตัวเมคินเองครับผมแล้วก็ตัวของปกป้องใช่ครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับผม
ป้องด้วย
มีเซอร์ไพรส์หรอเพราะว่า อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะต้องแบบ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า ปกป้องอาจจะเข้า hunter ด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่
ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่าด้วย
ใช่เกิดอะไรขึ้นก็ต้องต้องไปดูนะครับผมว่าแบบมันจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่
แสดงว่าจะมี พลิกนิดนึงแฟนๆต้องลุ้นแล้วล่ะทีนี้
อืมใช่ครับ
อยากให้รอลุ้นครับ
อยากให้รอลุ้นครับเพราะว่าใกล้แล้วนะเพราะว่าวันนี้ก็วันอะไรอ่ะ
วันพุธ
นี่วันพุธก็
ใช่ไหมล่ะ
เอ้ยวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
พฤหัส
พฤหัสอุ้ยเราหลงวันหลงคืนกันนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยววันเสาร์ก็ได้เห็นแล้วครับใช่
พฤหัส
แล้วอย่างเงี้ยปกป้องจะเป็น hunter มือใหม่ แล้วจะทำให้เบาะแว้งไหมล่ะเพราะอีกฝั่งเพราะว่าคุณเมคินเขาเป็นแวมไพร์
ก็นั่นแหละคือ
เฮ้ย
conflict
อ๋อ
ใช่มันคือ conflict นั่นแหละก็ต้องไปติดตามผมไม่บอกหรอกผมไม่บอกหรอก
ผมว่าขัดแย้งได้เหรอครับขนาดพี่ปันยังนี่เลยยังจูบกับคุณรามินในสวนดอกไม้อยู่เลยครับ
เออ
แสดงว่าเขาอาจจะฮอปก็ได้นะคุณเรา หรือเปล่า
อืม
แฟนคิดแล้วเนี่ยพี่ก็คิดเหมือนกัน
ก็ต้องรอดู
ใช่ครับรอดูครับ
แล้วกัน
เพราะว่าคุณเขาบอกอ่ะคุณคุณรามินยังจูบกับพี่ปันได้เลยใช่ไหม
อาจจะไม่ขนาดนั้น
อื ม
อาจจะอาจจะยังนะ
อาจจะยังอาจจะ
แล้วทีนี้ถามถามการร่วมงานของเราสองคนเพราะเรื่องนี้ดูเราเข้ากัน เคมีเออเคมีเอย
อืมเคมีครับ
อืมเคมีอืม
ใดๆเอย เป็นยังไงบ้าง
แล้วทุกคนคิดว่าอั๋นแสตมป์หรือแสตมป์อั๋นนะครับ
นี่เอ
ใช่
นะ
ใช่
ออ่ะอ่ะอ่านอ่านตามหรือตามอ่าน
อ่ะ อ่ะให้ให้ให้ไปคิดกันเองให้ไปคิดเอง
ผมว่าแล้วแต่ความชอบเลยครับ
เอ๊ะ
ถ้าคุณชอบไหนคุณเอาเลย
โอเคครับ
แล้ววันนี้ที่เลือกยืนนี่อ่านสแตมไปแล้วมั้งเนี่ย
อืม ไปดูเออ
รอดู
เออรอดู
อ่ะแล้วการการร่วมงานเรื่องนี้ของเราเป็นด้วยกันเรื่องแรกไหม
เรื่องแรก
ใช่ครับเรื่องแรกครับเรื่องแรกที่เจอเลย
ใช่ ได้เจอกันเพราะว่ารีแวมเนี่ยครับ
สนุกนะครับเพราะอายุใกล้เคียงกันด้วยแล้วก็ เวลาปรึกษาอะไรก็แบบว่าคุยกันง่ายใช่
ใช่ห่างกันแค่ประมาณหกแปด ปีป่ะพี่
เดือนเอ้ยเดือนพอหกหก
อ๋อเดือน หกแปดเดือน
ไอ้นี่ยี่สิบเอ็ดนี่ยี่สิบสองใกล้ๆกันใช่
ไม่ได้เลย
อืมไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็แบบเห็นแฟนๆแบบเฮ้ยเชียร์เคมีคู่เราอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้ไปดูได้แบบอ่านอ่าน feedback เจอกันบ้างนะ
อ๋อเห็น เห็นอยู่ครับ
เห็นครับแล้วก็นั่งฮอปเอง
<laughs> มีมีอะไรที่แบบเอ้ยอันที่แฟนๆเมนแล้วเรารู้สึกวิสะดุดที่อันเนี้ยรู้ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยปะ
รู้ได้ไงอ่ะ
อืมเหมือนแบบ
อ๋อ
น่าที่ว่าเป็นแฟนเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าเป็น อะไรที่สะดุดเหรอ คุณพี่ทำอะไรคุณจะเก
จำภาพได้ไหม
เอาคุณก่อนคุณก่อนที่คุณเห็น
ในซีรีส์เหรอครับหรือว่าที่คาดเดาได้
ในซีรีส์หรือที่ที่แฟนเขาคอมเมนต์คอมเมนต์เรากันอย่างเงี้ยในใน X บ้างในอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมีอะไรที่อ่านแล้วสะดุดเฮ้ยอันนี้รู้ได้ไงอ่ะ
อืม โหอันขอคิดก่อนนะ
อีก
เอาจริงๆอาจอาจ
ค่อนข้างยากเพราะไม่ไม่ค่อยมี
ค่อนข้างมันไม่ยังไม่มีเฮ้ยนะเอาจริงๆใช่
ไม่ค่อยมีแบบเฮ้ย เพราะทุกอย่างมันก็เป็นจริงหมดแบบ
ใช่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 ส่วนใหญ่ถ้า
อ่ามัน
เฮ้ยก็คิดว่าเอ้ยทุกคนคิดว่าเอ้ยมันคือแวมไพร์แอบเบลใช่ซึ่งมันเป็นแวมไพร์น่ารักอยู่แล้ว ใช่แล้ว
เพราะเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยไม่เห็นอัดแบบ มีเขี้ยวดูดเลือดใดๆเลยเป็นแวมไพร์แวมไพร์ขาวสะอาดมาก
ใช่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นแวมไพร์ที่รักมนุษย์ที่สุดแล้วผมก็เป็นแวมไพร์ที่เป็นใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดแล้วดังนั้นนะครับในการทำอะไรเนี่ย ดูไม่ออกหรอกถ้าผมไม่บอกว่าเป็นแวมไพร์ไม่มีใครดูออกนี่ปกป้องยังดูไม่ออกเลย
ใช่
ใช่
ผมสงสัยเหมือนกันว่ารักมนุษย์หรือรักปกป้อง
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่
เออ เยลลี่สื่อรักของ
เฮ้ย
ใช่องุ่นเขียวองุ่นม่วงเลยแหละ
เยลลี่องุ่นเยลลี่องุ่น
เยลเยลลี่เอาสื่อรัก
ใช่
แล้วจะไม่แบบ spoil สักหน่อยเหรออีกสาม อี พี คู่ เมคินกับปกป้องเขาจะจะได้แบบ
เอางี้ผมว่ามันเข้มเข้มข้นขึ้นแน่นอน
สมหวัง
จะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละอีพี
ใช่ ใช่สนิทกันมาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นี้ก็สนิทกันแล้วนะ
ก็เนี่ย วันนี้
นะ
สนิทสิเห็น เห็นโพสต์ลงโซเชียลบอกว่าอะไรนะ หิวข้าวเหรอ
อะไรล่ะ
อ๋ออ๋อไปกิน
หรือไง
อ๋อ
ข้าวกันเมื่อวานใช่ นี่ เอ้ยเออ
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
น้องแอบแอบน้องไม่รู้เร็ว
ไม่คือผมทำงานไงน้องน้องนั่งรอเพื่อจะไปกินข้าวด้วย
น้องมารอ
ใช่ ไงล่ะ
ไม่มีเพื่อนกินข้าวหรอ
อะไรนะครับ
ไม่มีเพื่อนกินข้าวหรอ
มีครับมีแต่ว่าความจริงผมก็รู้เขาก็หิวเขาก็รอเหมือนกันเอาจริงๆอ่ะ
อืม
เนี่ย
ไปกินตอนจะปิดแล้วด้วยนะแต่ก็ไปกิน แต่อร่อยเนาะฟิน
งั้นให้เราฝากชวนแฟนๆแล้วกันเนาะสำหรับสาม อี พี ที่เหลือ
ครับ
เร็ว
ก็ ฝากติดตามสาม อี พี ที่เหลือด้วยนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับเปิดโอกาสสำหรับเรื่องแวมไพร์นะครับผมรับรองว่ามันสนุกแน่นอนครับผมมันน่ารักมันครบเครื่องมันแบบดูแล้วมันแบบ สดใสสบายใจเออมันครบรสใช่ครับผมก็อยากให้ติดตามนะครับผม
ครบรถครบรถ ครับก็ Revamp The Undead Story นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่ง
อ่า
ทางช่อง
จี เอ็ม เอ็ม ทีวี
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ ไอ ซี อี หรือดูย้อนหลังที่ ไอ คิว ดอท คอม เวลาสามทุ่มครึ่งครับ
อ่า
สนุกมากเลย
อ่ะโอเคงั้นฝากผลงานของเรากันหน่อย ว่าหลังจาก revamp เรามีอะไรให้ติดตามกันบ้างอ่ะ
ก็อยากฝาก
อ่ะ
ให้ติดตามเรื่อง
ฝาก เรื่องหน้าๆครับผมถ้ามีนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ต่อไป ครับ
แล้วเรื่องของเราล่ะ
รอดูครับ เรื่องของเราเดี๋ยวก็หนีไปกินข้าวหนีวันนี้ใช่
โอเค